รวมรถมือสอง JK นำเสนอรถเก๋งมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถสวยพร้อมให้จับจองค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ 149,000 บาทค่ะ กับรถ Toyota Yaris ปี 2013 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc J ปี 13 5 ประตูนะคะ รถสภาพสวยช่วงล่างดีค่ะ พวงมาลัยซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ เมื่อเลี้ยวสุดช่วงล่างยังดีอยู่นะคะ ภายในดูสวยสะอาดค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ กว้างๆนั่งสบายค่ะ ภาษีพรบปี 69 เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ 174,000 โล ล้อแม็กสวยครบชุด เครื่องยนต์ 1,500 cc VVTi ประหยัดนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ 149,000 บาท ดูรถได้แถวพระราม 3 โทรคุยติดต่อโทรนัดล่วงหน้าและไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจค่ะ ไปทดลองขับพร้อมตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ admin เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ